สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับ มันเป็นช่วงโควิดนะแต่ละคนก็ไม่ ค่อยออกจากบ้านกลัวกันนะไอ้ตรงนี้เราก็เข้าใจเขานะครับเอาเป็นว่าช่วงนี้ผมให้ทุกคนเอฟซีท่านมาฟัง ชีวิตผมตั้งแต่เด็กดีกว่าครับก่อนที่มาเป็นนักมวยดีไหมครับเล่าตั้งแต่ต้นเลยนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยมีหลายคนมาสัมภาษณ์ผมนะแต่บางทีเขาลงแบบไม่กระตุกประเด็นมากอะไรมั่งเงี้ย เอาเป็นว่ารู้จักปากผมเลยดีกว่า คือว่าผมเนี่ยเป็นคนเกิดจังหวัดอยุธยานะครับ พ่อผมเนี่ยชื่อนายทองหล่อสอนดี บ้านพ่อบ้านแม่ผมเนี่ยห่างกันแค่2 กิโลแม่ผมอยู่แม่ลา ชื่อจำนงสอนดี ครอบครัวผมเนี่ยอยู่ในเรือครับ เรือต่อสมัยเรือต่อที่เป็นผู้เขาเรียกเรือต่อพ่วงกันไปครับ ส่งไปรับข้าวมาส่งที่กรุงเทพมั่ง แล้วก็ไปแม่น้ำไปแม่กลองไปรับ น้ำตาลอะไรปี๊บไปฮะเอาขึ้นไปขายบ้างอะไรเงี้ย ผมอยู่ในเรือนั้น ผมเกิดในเรือ เท่าที่แม่เล่าให้ผมฟังนะครับตอนนั้น เรือผมเนี่ยมา พักอยู่ที่ ภาชีครับภาชีอยู่อยุธยา บ้านญาติๆกัน แล้วแม่ผมก็ปวดท้องพ่อก็เลยพายเรือแจว จะพาแม่เนี่ยไปคลอดลูกที่หัวรอ พอถึงหัวรอแล้วเนี่ย ตรงท่าเรือพอดีนะฮะท่าเรือหัวรอแม่ผมปวดท้อง แล้วผมก็คลอดในเรือ รกผมก็เลยแม่บอกว่ารกผมเนี่ยเอาไปทิ้งน้ำทิ้งน้ำเจ้าพระยาทิ้งน้ำแม่น้ำป่าสักตรงนั้นน่ะ อันนี้เป็นความเชื่อของโบราณมั้ยเขาบอกว่า ถ้ารกเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเคยเก็บไว้ใน ใต้บันไดหรืออะไรเงี้ย ฝังไว้บันได นะผู้ชายไว้ในเขตบริเวณบ้านนะแต่เมื่อผมเนี่ยเอาทิ้งไปในน้ำ ผมก็เลยไปมาหลายที่หมดเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้าง ครับผมก็อยู่ที่กับเรือพ่อเนี่ยตอน พอจำได้ผมก็บอกว่าเมื่อผมกว่าตอนนั้นนะมีพ่อผมมีผม แล้วก็แม่ อยู่เรือ จน พ่อผมเนี่ยเขามาขาย เรือ แล้วก็ย้ายตามมาอยู่พี่ชายตอนนั้นผมไม่เคยเห็นพี่ชายนะไม่เคยเห็นพี่หน้าพี่สาว คือผมมีพี่น้องทั้งหมดเนี่ย3 คนผมเป็นคนสุดท้อง พี่ชายคนโตชื่อสุนันท์สอนดี อีกคนหนึ่งคนรองมาชื่อมาลีสอนดี ผมเพิ่งมาเห็นหน้าพี่ผมตอนที่ ขึ้นมาอยู่ขายเรือแล้วมากับพ่อที่ซอยเสนานิคม2 คือเขามาขายถ่านกัน ทีนี้พ่อแม่ผมก็เลยขายเรือแล้วก็มาอยู่ที่นั่น ก็รับถ่านขายนะครับ ผมก็ได้มาเรียนโรงเรียน เข้าโรงเรียนอนุบาลก่อนที่โรงเรียนพัชรินทร์ ที่ บางบัวนี่ครับ ใกล้ๆโรงเรียนไทยสุริยะ จนอายุครบ7 ขวบ ก็ไปเรียนที่ วัดเทวสุนทร บางเขนนะครับอยู่ตรงข้ามกับ คุกละกรมราชทัณฑ์นะ คุกตรงนั้นเขาเรียกลาดยาวเลยผมไม่ทราบ นะผมเรียนที่นั่นเรียนจบ ถึงป.4 นะเรียนป.4 แล้วก็ ชีวิตตอนเด็กๆผมก็ แต่สบายพ่อแม่ตอนนั้นพ่อแม่อยู่ได้อยู่วัน3 บาทนะ สบาย จนมาถึงป.4 แล้วพ่อแม่ผมเลิกกัน แล้วผมก็มาเข้า เรียนต่อที่ ออกจากเทวสุนทรนะครับป.4 แล้วมาเรียนต่อที่ โรงเรียนวัดลาดปลาเค้าป.5 ครับ แล้วหลังจากนั้นก็ หลังจากพ่อแม่เลิกกันแล้วก็ เป็นเด็กค่อนข้างจะว่า ยังไงอะสภาพแวดล้อมมันไม่ดีด้วย ถามผมดื้อมั้ยผมดื้อผมเก คุณเชื่อไหมครับป.2 เนี่ยผมหนีโรงเรียนแล้วนะ แทบปีนั้นแทบไม่เรียนเลยอะจนสมัยก่อนนั้นมีข่าวอะ นักข่าวชื่อ รายการหญิงไทยขายข่าวอะพ่อแม่ผมไปหาเขาเลยบอกให้ตามหาผม เห็นประกาศวิทยุว่าเด็กชายชรินทร์ สอนดีกลับบ้านด่วน ทางบ้านให้อภัยแล้วผมหนีโรงเรียนถึงขนาดนั้นเลยครับ